จะได้สร้างนะพร้อมแล้วบอก
อ่า พร้อมแล้วครับ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวจะโป๊กให้นะครับ
ครับ
อันนี้อันนี้เกมเท่าไหร่ครับ
สามพันผมอะที่บอกจะ
ห้าพันดอ
ครับผม
สอบให้อะ
Hey, wake up.
นี่ครับ
สามพันที่ผมบอกอะไรสามพันเขาคนจริงกันอยู่แล้ว
อันนี้ไม่มีแบนเนาะ
ไม่มีแบรนด์ครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวจะมีแบรนด์ดี
เอาแบนแค่สามตัวไหมล่ะ
ของกูฮายาเตะ
อ่ะ
โดให้ตาคิงได้แดกกุงวอตฟโอ
ไฮยาเตะลอเลี้ยวกิลเดอร์โอเมนเอลสุถูกปะ แล้วก็ ฟีนิกซ์ถูกปะ
อ่า
อ่าแค่แค่นั้นก็ได้
แล้วก็ตัวตัววีลิสด้วยตัวที่ดูดเลือดอะวีลิสอะตัวผู้หญิงอะ
แต่กูบอกกันนะ อ่าโอเค
มาหลอดด้วย
อ่าโอเค เฮ้ยพอแล้วนะไอ้เหี้ยคิดไม่ออกแล้ว
จ็อกเกอร์ด้วยเด้อ
ครับ
ร้องคนจริงผมรอเป็นเดือนละ
กูต้องเล่นเอาจริงหน่อยละเพราะว่า เกมละห้าพันเลยแหละ
อะไรร้องคนจริงผมรอเป็นเดือนละเดือนอะไรน้อง เดือนเพ็ญเดือนสิบห้าหรือเปล่า
วิธีการปลุกเสกกุมารอ้วนต้องเด็กตายโหงที่แม่ชื่อแหม่มในคืนแรมสิบห้าค่ำ
โอ้โดนเทลไอ้สัส สวยแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนเทลว่ะ
มึงฝาก มึงไม่ได้สวยธรรมดานะปะมึงฟังกูนะมึงโคตรสวย
โอเค มึงว่าไงนะ
แปดตัวนะมึงโคตรสวย
มึงว่าไงนะ
มึงโคตรสวย
โอเคครับ สวยขนาดไหนหรอ
มึงอยากรู้ไหมล่ะ
อยากรู้มากเลย
เดี๋ยวกูจัดให้
โอเคครับ กูจะสวยขนาดไหนเนี่ย
แต่มึงรู้ว่ามึงสวยขนาดไหนแต่มึงได้รู้
แล้วกูบอกกันนะกูเคยเป็นเทพเจ้าแวนมาก่อนนะ
โอ้ มาเหอะกูไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวก็เรื่องของมึง
แวนเฮลซิงหรือเปล่า อะไรมึงหิวนะฮะมึงหิวนะ
มึงก็ออกมาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิ
ไอ้นี่หิวไม่รู้เวลาเวลาไว้เฮ้ ถึงว่าแหละไม่มีใครนี่กินน้ำ
แปดตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับฟู
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
ไปไหนล่ะ
ใช้ฟิกเกอร์โยกไปแล้วด้วยกูบอกเลยใช้ฟิก
ฮัลโหล เออแล้วไปไหนแล้วไปไหนอะเอาเอา เอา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  flicker โยกไหมอะเฮ้ยเฮ้ย
เอาเป็นไรเป็นอะไรเอ้
เออ
ย
flicker โยกไหมอะโหล โหลเฮ้ย flicker โยกไหม
ว่าไงครับเรื่องกู <laughs> วันนั้นน่าเจอกูเอาเทลมาวันนั้นน่า
ก็ง่ายๆถ้ามึง ulti โดนกูมึงก็ชนะแค่นั้นเอง
แสงไม่ให้ความมืด
แต่ถ้า ulti มึงไม่โดนกูมึงก็แพ้ไปไอ้โง่
คนอย่างกูไม่จำเป็นต้องต้องตีโดนมึงหรอกเพราะมึงกระจอกอยู่แล้ว
มันก็อยู่ที่ ulti ของมึงอ่ะมันอยู่มันมันอยู่ที่ ulti ของมึงอ่ะว่ามึง ulti จะโดนหรือเปล่าถ้าโดนก็ชนะถ้าไม่โดนก็แพ้แค่นั้นเองไอ้กาก คุยอะไรอ่ะมาดีอุ้ย อ้าวอ้าวไปไหนอ่ะ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวทำไมโดนกดอย่างเงี้ยน่ะทำไมโดนกดเป็นหมาอย่างนั้นน่ะเฮ้ย
ชิวๆไม่รีบไง
ทำไมโดนกดเป็นหมาอย่างนั้นน่ะ
คนเขาก็คนเขาไม่รีบไง
ทำไมโดนกดเป็นหมาอย่างนั้นน่ะ
เกมเท่าไหร่เกมห้าพันครับ
เฮ้ย
ไอเกมสามพันเนาะเพื่อนผิด
ไม่ไม่ไม่ห้าพันพูดไปแล้วอุ้ย อุ้ยเกือบตายเฮีย
ของเขาน่าจะนำเรานะครับเพราะว่าเขาเก็บบุอันนี้ได้ทุกอย่างเลย
ก็ก็กูฉลาดกว่าไงถูกปะ
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
อุ้ยกูโดน
ชิวๆอยากนิวยอร์กคนดู
ชื่อเหมือนกันชื่อเหมือนกันชื่อเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกันเปี๊ยบ
เหมือนกันเป๊ะเลยเนาะ
ใช่เพื่อน
จริงๆเพื่อน โอ้ยเฮีย เกี้ยแรงจังไว้สัตว์ ปวดหัวเนี่ยแย่นะนี่ แย่นะนี่
แย่ก็แค่ย่อเลยเพื่อน
ใจที่มืดมน
แย่แล้วแย่นะนี่ แย่แล้วนี่
แย่แค่ย่อเพื่อน <sighs>
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
ป้อมจะแตกแล้วเฮ้ย
ครับรู้แล้วครับเป็นไร
มาเคลียร์มาเคลียร์คลิปหน่อยครับป้อมจะแตกแล้ว
ไม่อยากเจ็บใจอย่ายิ้มให้พี่ถ้าอยากตายไว้แนะนำปลาร้าแม่แหม่ม
อืม เฮ้ยป้อมจะแตกแล้วเฮ้ย
ไม่มีผู้ชนะแท้จริง
เฮ้ยป้อมจะแตกแล้วเฮ้ย
เรื่องกู โอ้ยยิงทีสะดุ้งไอ้เหี้ย
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
ไปไหนอะเพื่อน ไปเลิฟ
ครับเพื่อน love
ไปเลิฟ
ครับเพื่อน
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
อุ้ย
เฮ้ยทำไมมันได้เสียกันอย่างนี้วะ ฮะไปเลิฟ
ไอ้เหี้ย
ทำไมมันได้เสียกันอย่างนี้วะเพื่อน
ป่วยแล้วว่ะไอสัตว์เอ
มึงไม่ได้สวย้ธรรมดามึงโคตรสวย
ย ไอ้เหี้ย ไม่โดนอตินะไอสัตว์มันแรงจังวะ
ร้องอีกแล้ว แหมมีดูดเลือดมูรามาซอว่ะ
กูโดนอติกูน่าจะตายแล้วนี่
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ นี่คือลูกศรของฉัน
ไปให้ป้อมมันจบนะถ้ากูตายอ่ะตะ
<laughs>
ไม่กูบอกก่อนกูมัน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 ต้องตีป้อม
อ๋อ งั้นก็ไปตีป้อมกูดี
จะทำลายหัวใจที่มืดมนนั่น
โอเคนะเพื่อนเนาะ
โอเคครับ เฮ้ย
ยากเหรอเพื่อน
ทะลุทะลวง
โอ้โหยากว่ะเขาไม่ดูดเลือดคนดู
อ้าว อ้าว
ของเขาเต็มเห็นไหมเขาไม่ดูดเลือด
อ้าว ตายได้ไงอ่ะฮัลโหล
เขามีดูดเลือดเราพลาดเขามีดูดเลือดว่ะ
ไม่ตายได้ไงเหรอ โหลเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตายได้ไง
เขามีดูดเลือดครับ
เฮ้ย
บอกเลย
เฮ้ยตายได้ไงเฮ้ย
เป็นไรเป็นไรเรื่องของกูกูให้มึงไม่รู้หรอ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณจริงๆครับจากใจเลยครับ
ครับผม ครับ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 ไม่เป็นไรครับ
โอเคครับไม่เป็นไรเหมือนกันครับขอบคุณจริงๆครับ
เขามีดูดเลือดผมบอกแล้วเขามีดูดเลือด
อ๋อโอเคครับ
ผมบอกให้เลย
อันนี้คุณคุณจะร้องอย่างเดียวเลยเหรอเนี่ย ฮะคุณชายต๊อด คุณต๊อด
ครับ
คุณจะร้องอย่างเดียวเลยเหรอ
ข้าคือเทลอนัส
ขอบคุณที่มาลีมากๆนะที่สร้างความสุขให้ผมในทุกๆคืน
ครับผม
เอาไปเลย
เฮ้ย
โอ้ยเรากดตัวคิวไม่ทันรอบนี้เราเรา
ครับหนึ่งพันบาท
เฮ้ย
สนับสนุนโดยภาพยนตร์เดอะ
กดตัวคิวไม่ทัน
เฮ้ยอันนี้อ้างหรือเปล่าเนี่ย
สวิงกลิ้งอย่างไว้ในกายแหม่ม
เฮ้ย เฮ้ย อ้างเปล่าเนี่ย
สั่งไว้ในกายแม่มพ่อมึงอะ
เฮ้ย
อะไร
ตอบเลยดิ
เป็นอะไร
ไหวปะเนี่ย
เออเดี๋ยวก็รู้ว่าไหวไม่ไหว
ไม่ไหวบอกได้นะจะได้อ่อนให้จะได้คิวสักตัวสองตัวเอาปะขอเศษเดินจากกูบ้าเดี๋ยวกูเอาให้ เอาปะเฮ้ยเพื่อน เอาไหมเนี่ยเดี๋ยวกูจะกูจะได้เอาให้ เอาเศษเดนปะ ฮะกูถามเนี่ย
User joined your channel.
ตอบกูดิ เอาตอบกูดิเอาเศษเดนเอาเอาเศษเดนจากกูไหม
อะไร ไม่เอาเป็นอะไร
โอเค โอเค
ตัวได้เปรียบแต่แพ้เขาโง่เนาะ
คำพูดต่อไปไม่ไหววะน้องของสู้ไม่ได้ตัวเสียเปรียบ
โอ้ย ตั้มก็เองก็พูดแรงไป ออกมารอบนี้กูเอาตายเลยนะกูบอกก่อนนะ กูฆ่าตายเลยนะ ออกมารอบเนี้ย
โอเคผมรู้ละ
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
เอาทาลอนออกแล้วออกตัดเลือดมึงชนะตะเชื่อกูมึงจะรวย
ตีช้าจังวะ
จงส่องสว่าง พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
เฮ้ย
รอก่อน
รออะไรอ่ะ เจ้ารออะไรเนี่ยของเจ้าเนี่ย
Hey, wake up.
เจ้าจะรออะไรเฮ้ย
ผมรู้อยู่แล้วครับไม่ต้องบอกผมนะอันเนี้ย
รู้เหรอแล้วรู้แล้วพี่ไม่เห็นออกเลย
ฮัลโหลตาไอไอตั้มไอตั้มไม่จะออกอะไรวะ
เห็นและรับรู้
ผมบอกให้ออกกันทีทีเดียวเขาบอกว่าเขารู้
ซีซีดับเบิลโอเปล่า
การอะไรก็ก็โง่อะ
ใช่ผมก็ยอมเขาไปกันแหละ
ก็บอกกูก็บอกอยู่ถ้าถ้าถ้ามันอติโดนเท่ากับเท่ากับชนะแค่นั้นเองแต่ถ้าอติไม่โดนก็นั่นอะแพ้ไป
ดีใจด้วยตาพี่เขาเลย
ก็เอาง่ายอติมันยังไม่โดนกูสักทีเลยอะกูโคตรงงเลย
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ ทะลุทะลวง
พี่ต้อยอย่าตีคลิปดิไปตีคน โดน โอ้
เฮ้ย
จะจิ้มหน้าอยู่แล้ว
งงไหมล่ะ ฮะมึงงงปะ มึงไม่ต้องงงก็มึงโง่ ไม่ต้องสอนกู
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเพื่อนขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ต้องหาเออมาสอนกูนะ
เพื่อนจะ เพื่อนจะเอากูขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ไอ้ที่เขาบอกให้ออกก็ไม่ออกพอแพ้มาร้องไห้เป็นมีมอีกไอ้ต้า
อยากเห็นนักล่ารอยยิ้มอ่ะเนี่ยเขายิ้มจัดเลย
ได้น้องมึงอยากเห็นใช่ไหมตั้ม
<laughs> ผมอยากเห็นนักล่ารอยยิ้มเขาเมื่อกี้เขายิ้มแบบแอคจัด
ขายรองเท้าออกดาบ
ได
เลย
แดงกับตั้ดเลือดมึงชนะเชื่อกูตะกวาง
มันยิ้มเม้มไม่หยุดเลยเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
ดีจากปอซ่า
เม้มปากเดี๋ยวดูดิมันดูมันเม้มอ่ะดูมันเม้มดูมันทำหน้าอ่ะ
กูซอยช้าจังวะ
อยากซอยเร็วเหรอ
สิ่งที่น่ากังวล
<laughs>
<laughs>
อยากซอยเร็วป่ะเพื่อน เดี๋ยวกูซอยให้เดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูบอก
อยากเพื่อน
อยากซอยเร็วไหมเพื่อน อยากซอยเร็วไหมเพื่อน เหรอเพื่อน
ครับ
อยากซอยเร็วไหม
อยาก
จงส่องสว่าง จงสูญสลาย
อุ้ยกูโดนว่ะ
โอ้ย เขาเรียกว่า
โดนชุดเดียวเลยว่ะตั้ม
เขาเรียกว่าชุด
พี่ออกของทัพหรือเปล่า
เขาเรียกว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบ
โอ้ยเฮียมันยังไม่ได้ใช้เลือดเลยนะ
แป๊บนึงนะ ใช่ดิเฮียกูเข้าไม่ถึงตัวมันนะดิ
ไม่เขามันเปิดก่อนดิเออ เจอท่าสองสโลว์ปุ๊บแล้วมันก็เอายาวเลยดิ
ไม่เขา เขาเรียกว่าชุดใหญ่ไฟพริบ ฮัลโหลเพื่อน
ครับ
เขาเรียกว่าชุดใหญ่ไฟพริบ
ได้
<laughs>
มันขำกูว่ะไอ้ตั้ม
ผมนกสองหัวใครชนะผมอยู่ฝั่งนั้น
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวก
ต้องบอกไงวะเนี่ย
แต่ผมรู้นะพี่คิงเขากำลังจะทำตาเนี้ยพี่คิงเอาที่เรา รู้แล้วเขาออกอะไรแล้วมา
เพื่อน
ครับ
ชุดใหญ่ไฟพริบ
<laughs>
เพื่อน
ครับ
ชุดใหญ่ไฟพริบ
มูลาดาบฟ้าทับกันพี่คิง
รู้แล้ว
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
ไม่รู้จะเกิด
วันนี้เลขอะไรดีเนาะกุมารอ้วนวัดมาลีน้ำไม่อาบ
อยากรู้จักอ่ะ ฮัลโหลเพื่อน
ครับ
เอ็งรู้จัก
เชื่อกูยังไอ้ตะยังไงมึงก็ชนะห้ามเปลี่ยนของอยู่ที่
เอาห้าตัวพอไหม ห้าตัวพอไหม
เออ
มิงแล้วว่าจะพลาดตอนไหน
มันเท่ากันแล้วอ่ะห้าตัวพอไหม
รีบไปนี่
มันจะช้า
หลายห้าตัวกับห้าตัว
โอเคครับ
ก็เดี๋ยวได้ห้าพี่ก็จัดให้ห้านี่ไง ห้าตัวเนาะ
พี่ตามมันได้แม่งออกของฉลาดจัดเลย
ส่องสว่างทะลุทะลวง
นิดเดียวอ่ะไอ้เหี้ยเอ
โอ้ ยนิดเดียว้จริงนิดเดียวจริง
ย ไอ้ตั้มซวยว่ะ
สวยอะไรอ่ะโคตรสวยเลย
เว้ย
นิดเดียวจริง
มันยังไม่ถึงเคียวมันเนี่ยมั้งน่ะไม่ถึงยังวะ
ยังไม่ถึงเขียว <laughs> ยังไม่ถึงเขียว
ไม่ถึงเคียวด้วยนั่นน่ะ
กูซวยแล้วว่ะไอ้ตั้ม
ถ้าเกิดถ้าเกิดเมื่อกี้ถ้าเกิดเมื่อกี้ยังไม่ถึงเคียวมันนะ ถึงยังวะยังไม่ถึง
โอ้ยมึงไม่มึงเคลียร์คลิปกูไหม
ไม่ได้ยุ่งกับคลิปไม่ได้ยุ่งกับคลิปเลยฉันไปข้างบน
ป้อมแตกนะ
อุ้ยคุณจะมาอ้างอะไรอีกเนี่ย
ไม่ก็ใช่ครับไอ้นี่มันแตกอ่ะป้อมมันแตกอ่ะ
เอามันไม่แตกหรอกมันไม่แตกหรอก อีกตั้งเจ็ดวิคุณออกมากันเถอะ คุณออกมากันเถอะนะ น้องเจ้า
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
พลังนั้นมันจะดีหรือจะร้าย ล้วนอยู่กับคนที่ใช้มัน
<laughs>
<laughs>
โอเค
พลังนั้นมันจะดีหรือร้ายล้วนอยู่กับคนที่ใช้มัน
พี่คิงพี่เอาจริงดี
ไม่มีผู้ชนะ
กูว่าเอาจริงสุดๆแล้วน้อง
คราม
ถ้ามันโดนอันติมันก็มันก็ตายอยู่แล้ว
ปุ้มเดี๋ยวนะ
กูว่ากูต่ออันติให้มันไหม
อืม
ไม่เลิกอ้างอันติ
ก็ลองดูดิ
พลังนั้นมันจะดีหรือร้าย
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
ล้วนอยู่กับคนใช้มัน
ฝีมือพี่ไม่ไม่ไม่ธรรมดาว่ะ
พลังนั้นมันจะดีหรือร้ายล้วนอยู่กับคนใช้มัน โอ้มันออกเกาะกันว่ะว่าเขาเสียเปรียบเราหนึ่งเนี่ย damage เขาไม่ถึง เขาไม่มีเกาะ เพื่อน
ครับ
ออกมาทำยุทธหัตถีนะฮะตัวดีกว่า
คาดเดาไม่ได้
พลังนั้นมันจะดีหรือร้ายล้วนอยู่กับคนที่ใช้มัน <laughs>
แต่ตามกูโดนกูโดนโกด
นั่น
พี่เนี่ย
ล้วนขึ้นอยู่
คือพี่ต้องใช้อันติก่อนเว้ยมันจะได้ตีเร็วอ่ะถ้าซอยอ่ะมันจะซอยไปอ่ะเข้าใจปะ
อุ้ยไหวเท่ากูเปล่า
มันจะซอยไปนะของพี่รู้ใช่ปะสมมติถ้ามันได้ตีแล้วมันจะปึ๊บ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 อ่ะ
รู้อยู่
เออน่ะพี่ได้ซอยแล้วเนี่ย
โอ้ยซอยยังไงหรอขายของเสียเวลาเป้า
เฮียขายมือไวหมดแล้วนะ
โอ้โห โอ้โห
สุดๆแล้วตั้ม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
พลังนั้นมันจะดีหรือร้ายล้วนอยู่กับคนที่ใช้มัน
ไอ้เหี้ยกูมากูมาอ้วนแม่งเอาจัดเลย
กูอยากเสียรอยยิ้ม
สุดๆแล้วเฮ้ยใครเคลียร์คลิปกูไหม
สุดๆเลย ไม่ได้เคียวเลยจะเอาอีกแล้วไปดูท้ายย้อนหลังเออ
โอ้ยเฮียแล้วเคลียร์คลิปกูทำไมอ่ะ
ไม่เลือกป้อมมันขึ้นเองเหรอวะ
เออสวย
พลังนั้น
เกิดอยู่เกิดอยู่
มันจะดีหรือร้ายล้วนอยู่กับคนที่ใช้มัน
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงใน
เพื่อน
ครับ
สงคราม
พลังนั้นมันจะดีหรือร้ายล้วนอยู่กับคนที่ใช้มัน
<laughs> เราไม่หยุดเลย
<laughs>
<laughs>
สวยว่ะเฮีย
มึงไม่ได้สวยธรรมดามึงโคตรสวยเลย กูบอกแล้วพลังนั้นมันจะดีหรือร้ายล้วนอยู่กับคนที่ใช้มัน
ฉันจะส่องแสง
ไอ้เหี้ยแล้วมันออกหมัดเฮอร์คิวลิสด้วยนะไอ้สัตว์
หมัดเฮอร์คิวลิสด้วย พลังนั้นมันจะดีหรือร้ายล้วนอยู่กับคนที่ใช้มัน ว่าแล้ว
แล้วพี่ใช้เป็นไหน
ให้กูสอนปะแวนอะที่เขาออกจากของชนะ หมัดมันจะดีหรือร้าย ล้วนอยู่กับคนที่ใช้มัน
เอาพี่คิงผมขอสอนนะดาบชมพูพี่ขายไป แล้วมันจะดีขึ้น
เฮ้ยไอ้มันออกกันแรกโง่กูบอกแล้วมาเลยกูแลกดุดเลือดได้อยู่แล้ว
พี่ต้องถึกกว่านี้ไม่งั้นพี่ก็ต้องแรงเลยเว้ย
เออเออเออเดี๋ยวมันออกเดี๋ยวมันออก เหลืออยู่กับคนที่ใช้มัน เหลืออยู่กับคนที่ใช้มัน มันไม่ไหวแล้วมันจะเอาอะไรมาไหวผม
ทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
เฮ้ยสวยแล้วว่ะ อืมสวยมากเหมือนกูกลัว
โอ้ชุดเดียวไอ้เฮียตายเลย
เออกูต่อให้อีกสองตัวอ่ะกูต่อให้อีกสองตัว
ไอ้ตั้มดูดิชุดเดียว
พี่วิ่งไปโดนอันเนี้ยสามอันนั่นอะ
เจ็ดตัวโอเคป่ะเพื่อนเจ็ดตัวป่ะ
โดน slow down อะปุ้ม
เจ็ดตัวไหมเพื่อน
ไอ้ตั้มไม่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 ได้โดนอันตีนะ
รู้แล้วมันก็พี่โดน slow แล้วพี่ก็ยิงไม่ออกหรอก <laughs> ยังกูไม่อยากพูดเดี๋ยวโดนไม่ขำไม่คิดดูมันขำดูว่ะ
เฮียสู้สู้มันสู้ไม่ไหว
เอาอีกแล้ว
สู้ไม่ไหวจริงสู้ไม่ไหวจริง
โอ้พี่บริเก่งมากๆเลยครับพี่ชาย
คือเมื่อกี้เนี่ยมันไม่ได้มี step อะไรเลยนะแค่มันยิงยิงยิงจบเลย ไม่ได้ไม่ไม่ได้โดนอะไรเลย ulti กูก็หลบไปแล้ว
คืออย่างนี้ตาหน้าก็แก้ใหม่กันแค่นั้นเองตาเนี้ยพี่แพ้ทางเล่าตัว
พลังนั่นจะดีหรือ
เฮียชุดเดียวหายเลย
ยอมยังเพื่อน
ผู้ใช้มัน
ได้มึงจะมึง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 จะจบเลยไหมล่ะจบเลยก็จบ
อ่าให้มันเจ็ดตัวก็ได้เพื่อนยังให้น้องก็ให้มันเจ็ด
จริงๆอยากพี่ให้มันจบไปเลยเว้ยมันยากแล้ว
เออจบไปเลยจบไปเลยจบไปเลย ยอมยอมยอม ป่วย
พลังมันจะดีจะร้ายล้วนอยู่คนที่ใช้มัน
พี่อย่างแรงอ่ะบุ้มอ่ะหายเลย
เฮียโดนห้าพันเลย
พี่ดิ
ไม่เอาไม่เอา
ขอ ขอโอนนะโอนบัญชีนะ
ได้บัญชีก็ได้
แม่งมึนจัดเลย <laughs> ดูมันยิ้มอ่ะ
อยากเสียรอยยิ้มอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
เอางี้เอางี้พี่เล่นเล่นตัวเดียวกันให้ดูได้ปะ
มันไม่เล่น
เอ้าเป็นอะไรอ่ะ ศูนย์เก้าศูนย์
ได้อ่าอ่าเบอร์ไอ้เลขเลขบัญชีอะไรครับเลขบัญชีอะไร
ศูนย์เก้าศูนย์ครับ สามหนึ่งหกสี่
ศูนย์เก้าศูนย์สามหนึ่งหกสี่
แปดหนึ่งหก
แปด
กูภูมิใจในตัวมึงมาก
แปดหนึ่งหก
แปดหนึ่งหก
มาลีเล่นชนะไอ
ขอบคุณ
ห้าพัน
คิง
ครับ
นะครับ
ปกติเห็นโดนเขาตบ
ครับ
โอนแล้วครับ
สู้ๆจากแหม่มกากีนัง
ขอบคุณครับแม่มกกินังพ่อมึงอ่ะแม่กูไม่เคยอยู่
โอนแล้วนะนี่อันนี้โอนเข้าไปแล้วนะ
ไหนเดี๋ยวกันจ้าอุ้ยโอนมา
เล่นคือเล่นนะ
อุ้ยโอนมาจะ อุ้ยเฉลิมพงษ์ครับทีมกอบ
จะแม่งเซิร์กจัดเลย
เฉลิมพลทัพทีมกอบโอนมาแล้วห้ามเฮา
ครับ
คุณนะครับ อุ้ยวันนี้สตรีมอารมณ์ดีจุง เนื้อนะหอมฟุ้ง เฉลิมพลนะครับเห็นชื่อไหม
พี่นามีเงินเป็นล้านเลยเหรอ
ขอบคุณครับ พอแล้วเนาะ
ไม่ให้พี่ผมแก้เลยไง
จะให้มันแก้ดีไหมคนดู
โอ้ ปกติมีแก้ตลอดนะ
แก้ได้แต่ให้กูเลือกตัว จะแก้ไหม
จริง โอ้ไปไหนแล้วน่ะ เอามันดี
User disconnected from your
ออกเลย
โอ้ย
channel.
แพ้กูขายหน้าออก ที เอส
อะไรวะน่ะ
แพ้กูขายหน้าออก ที เอส
มาแล้วเขามาแล้วเขาเรียกหูเขา เรียกหู
User joined your channel.
เขามาแล้ว จริงไม่ไดินเสียงพี่
แพ้กูขายหน้าออก ที เอสเลยเหรอ
ไม่ได้แพ้หรอกปกติเขาชนะบ่อยแล้ว
ฮัลโหล
User disconnected from your channel.
แพ้กูขายหน้าออก ที เอสเลยเหรอกระเจ้ากูบอกเลยนะตัวมันได้เปรียบกูโคตรเยอะเลยแต่มันออกของโง่
ใช่ใช่ มันโง่
User joined your channel.
โหลมาแล้ว
ตามสวยตาม
<laughs> กูรู้ใครรับหลังกูบ้างอ่ะ ไม่บอกว่าเดี๋ยวให้แก้ก็ได้พรุ่งนี้แบตมันเหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้ โอเคโอเค
ได
อยากอยาก้เสียรอยยิ้มอ่ะ
ได้
เออ
มึงจำวันนี้ไว้นะ
อยากโดน อยากอยากโดนเป็น อี พี ต่อไปอ๋อโทษทีนะจะได้ อี พี แต่ละ อี พี ยากหน่อย
<laughs> โอเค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  โอเคโอเค
มึงว่ายากแล้วไอ้แจ็คเดอะลิปปี้ยากกว่าจะมาฆ่ากูแต่ละคนอะยาก วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุข
ยิ้มเหมือนนะในวันปีใหม่
ได้ โอเคโอเค เดี๋ยวกูจะฆ่ามึงเองไอ้อาวีกูจะมึงไม่มึงไม่ชนะกูแม้แต่วันเดียวเลยต่อไปเนี่ยมึงคอยดูนะ
แต่อันนี้พี่คิงผมขอพูดอย่างนี้นะเมื่อกี้เมื่อกี้ตัวเขาได้เปรียบเนาะ
ได้มึงจะให้กูไปฝึกใช่ปะ
แต่เขาออกของไม่เป็นเอง
อืม
มึงคิดเอาถ้ามึงตบมันสองรอบติดไอคิงจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนจาก
มึงจะให้กูไปฝึกใช่ไหมไอ้สัตว์
ใช่
แหม่มกับนิโกทั้งเจ็ด
มึงคิดเอาถ้ามึงตบมันสองรอบติดไอ้คิงมันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
จากแหม่มกับนิโก้ทั้งเจ็ด
ก็ไม่เป็นไรก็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 ให้ชนะมั่งกันแหละเพื่อนจะได้นี่
อืม ครับผม